ท่านหนึ่งออกมาเป่าปี่กลางป่า หลังจากนั้นนางยักษ์จึงได้เลยออกมาหาพระอภัยมณี นางยักษ์ได้ฉวยโอกาสต่อยท้องพระอภัยมณีและลากเข้าถ้ำ หลังจากนั้นทั้งสองได้มีลูก ลูกชื่อสินสมุทร นางยักษ์ได้ขอพระอภัยมณีออกไปหาของกินที่ด้านนอก
ฉันออกไปหาของกินก่อนนะ พ่อคะผมขอออกไปเล่นน้ำทะเลนะคะ
สินสมุทรได้ขอพ่อของเขาออกไปเล่นน้ำที่ทะเล หลังจากนั้นสินสมุทรได้ลากนางเงือกตัวหนึ่งมา นางเงือกได้บอกว่าเดี๋ยวฉันจะพาเธอหนีออกไปจากเมืองนี้เอง นางเงือกได้พาพิมาลัยเพื่อนของนางเงือกมา พิมาลัยได้บอกว่าเดี๋ยวเราจะพาทุกเธอหนีออกไปจากเมืองนี้เอง มาถ้ำของนางยักษ์พอนางยักษ์กลับมาที่ถ้ำนางยักษ์ก็ไม่เห็นใครแล้ว และสินสมุทรผู้เป็นลูกได้มาล่อนางยักษ์เพื่อไปเกาะแก้วพิสดารณเกาะแก้วพิสดาร พระอภัยมณีกับนางเงือกได้อยู่ด้วยกันและมีลูกด้วยกัน ชื่อสุดสาคร มีวันหนึ่งที่สุดสาครขอพ่อกับแม่ไปเล่นน้ำที่ริมทะเล พ่อครับแม่ครับผมขอไปเล่นน้ำที่ริมทะเลหน่อยนะครับ มาที่ริมทะเลสุดสาครได้มาถึงที่ริมทะเลแล้วม้านิลมังกรก็ได้กระโจนออกมา และสุดสาครได้ขี่ม้านิลมังกรเพื่อไปที่เกาะแก้วพิสดารณเกาะแก้วพิสดารมีฤาษีท่านหนึ่งกำลังอาศัยอยู่ และทุกคนได้มาหาฤาษีกันหมดแล้ว ทันใดนั้นนางยักษ์ก็ได้กระโจนออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ และพระอภัยมณีก็ได้เป่าปี่จนทำให้นางยักษ์เสียแก้วหู
ตกข้าสถานหัวใจแลกลานมาทอชนี โอ้สุดชีวิตพระอภัยมณีพี่คือดวงใจ แม้ร่างกายของข้า เป็นยักษ์ แต่ใจพักรักไม่เสื่อมคลายต่อให้อดตายไม่คิดทำร้ายกายพี่ให้บอบช้ำ
และนางยักษ์ได้ตายทุกคนได้ดีใจแล้วได้กลับเมืองอย่างปลอดภัย นักแสดงทั้งหมดออกมาทำความเคารพ
3 2 1 ขอบคุณค่ะ